เดี๋ยววันนี้เราจะมาคีบเจ้าแกะตู้ขาไต้หวันนี้กันที่ buddyland สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ ตามทฤษฎีเลยค่ะ ต้องคีบจิกๆ ถ้าคีบเต็มก็จะเป็นแบบนี้ แต่ยังไงตัวนี้ก็ต้องได้ละค่ะ โห มาขนาดนี้แล้ว ร่วงไปเลยเหอะ ตัวนี้สิ้นหวังแล้ว เดี๋ยวไปลากตัวบนๆมาเล่นกันต่อค่ะ งานยากอีกแล้ว ต้องพยายามจิกให้มาทางขวาให้ได้ค่ะ มาแล้ว โห สวยอะ่ะ จิกหางขึ้นมาได้แล้วหมุนลงปล่องไปเลย ดึงตัวข้างล่างขึ้นมาเล่นกันต่อ จิกหางขึ้นมาอีก โอ้ ยังไม่ยอมไปง่ายๆ เดี๋ยวดึงตัวล่างขึ้นมาค่ะ คุณพนักงานก็มาเติมให้เล่นต่อแบบจุกๆไปเลย เอ้า ตัวนี้ขาล็อกเฉย ว้าตัวนี้ไม่ได้ละ ไปเล่นตัวอื่นก่อน ว้าว ขาหมุนเข้าปล่องพอดีเลย แต่อันนี้ครบรอบนะคะ พยายามเล็งให้ได้2ตัวจะได้ไหม เล็งให้เข้าช่วงคอของทั้ง2ตัวเลย เฮ้ย มาว่ะ อ้าว ไม่ได้ตามเก็บอีกตัวค่ะ พอละ เก็บของกลับกันดีกว่า ขาไต้หวันที่นี่เล่นสนุกนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ